สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอ่านงานเรื่องวิธีช่วยทรราชจากความมืดตอนที่สามสิบเจ็ดแล้วก็ตอนที่สามสิบแปดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ก็เข้ามาดูกันเยอะๆนะคะ เพราะว่ายอดคนดูน้อยมากๆเลยค่ะ นั่นมัน ให้เข้า ให้ข้าไปแล้วฉันจะอธิบายให้ฟังค่ะ ดื่มนี่สิคะ ขอบคุณค่ะ กรี๊ด ว้าว ฮ่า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  เจ้าเด็กนี่ ครัวซองทำไมไม่ใส่น้ำตาลล่ะ คงจะเล่นด้วยกันบ่อยสินะ ดูสนิทสนมกันเชียว อย่างที่เห็นแหละค่ะ เราได้รับการช่วยเหลือจากครัวซองที่มักจะมาเยี่ยมที่นี่บ่อยครั้ง หรอครับ สีหน้าพึงพอใจ จริงสิ เขาชอบของหวานนี่นา คงจะอร่อยล่ะสิท่า เหตุผลที่เรียกครัวซองมาในวันนี้ก็เป็นเพราะกำแพงที่เห็นเมื่อสักครู่แหละค่ะ
เย้ ตอนเช้า ยี่สิบเก้านาที
ตั้งแต่เดือนก่อน มีใครบางคนมักจะขีดเขียนอะไรแย่ๆบนกำแพงตลอดเลยค่ะ
เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนใหม่
เรื่องนั้นฉันกับเจเน็ตอยู่ฝั่งได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวนะ
เออ เหลือบ ไอ้ขนมปังครัวซองที่ควรจะอยู่ฝั่งก็ดันไปเล่นอยู่ข้างนอก อ่า ไม่ต้องกังวลค่ะ ครัวซองเขารู้เรื่องนี้แล้วค่ะ อย่างนี้นี่เอง ถ้างั้นจับตัวคนร้ายได้แล้วเหรอคะ ยังค่ะ แต่ดูเหมือนว่า จะมีโจรเข้ามาในหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆกับสถานรับเลี้ยงเด็กของพวกเราค่ะ คนในหมู่บ้านสงสัยว่าคนจากสถานรับเลี้ยงเด็กคือโจรคนนั้นน่ะค่ะ ไม่มีโจรในหมู่พวกเราอย่างแน่นอนค่ะ แต่ไม่มีใครเชื่อคำพูดของพวกเราเลย และแค่นั้นยังไม่พอพวกเขาทำถึงขั้นมาเขียนบนกำแพงของสถานรับเลี้ยงเด็กว่าเป็นรังโจรอีกด้วย สิ่งที่ฉันทนไม่ได้ที่สุดคือการที่พวกเขาสงสัยเด็กๆมากกว่าคุณครูในของสถานรับเลี้ยงเด็กค่ะ ฉันขอสาบานต่อพระเจ้าเลย ว่าเด็กๆของพวกเรา ไม่มีทาง ไม่มีทางขโมยของอย่างแน่นอนค่ะ ฉันเชื่ออย่างนั้น อะ ขอโทษนะคะ ที่จู่ๆก็พูดเรื่องแบบนี้ คงเพราะเห็นเป็นเพื่อนของครัวซองฉันก็เลยเผลอบ่นไปให้ฟังโดยไม่รู้ตัวน่ะค่ะ ไม่หรอกค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้างั้นเชิญพักผ่อนกันตามสบายนะคะ ฉันจะกำชับเด็กๆว่าไม่ให้เข้าไปใกล้ของพวกท่านค่ะ อ่า ค่ะ ขอบคุณนะคะ ปึ่ง พวกเราก็น่าจะไปกันได้แล้วนะ อืม นี่เจ หืม นายรู้เรื่องนี้อยู่แล้วเหรอ ก็คร่าวๆน่ะ ถ้างั้นทำไมถึงไม่ช่วยพวกเขาจนถึงตอนนี้ล่ะ ถ้าเป็นนายไม่ว่ายังไงก็น่าจะช่วยสถานรับเลี้ยงเด็กได้นะ ฉันไม่สบายใจน่ะ หืม ฉันไม่รู้ว่าพวกเขาคิดอะไรอยู่ แถมยังอ่อนแอซะยิ่งกว่าอะไร และน่าจะแตกหักได้ง่ายด้วย ฉันคิดว่าคงจะเข้าใกล้ไม่ได้ก็เลยได้แต่นั่งฟังอยู่ในรถม้ามาจนถึงตอนนี้ หึบ เธอก็ด้วย หืม นะ เธอเองก็น่าจะแตกหักได้ง่ายนะ ถ้าเพียงแค่เจเน็ตต้องการ ก็จะทำลายคนอย่างฉันได้อย่างง่ายดายแน่นอน ในความเป็นจริงเจเน็ตก็เคยทำลายชีวิตฉันมาตั้งหลายรอบแล้ว ถ้าเทียบกับเขาฉันก็เป็นแค่สิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอมากเท่านั้น แต่ว่า ทำไมกันนะ มับ ฉันรู้สึกว่าในช่วงเวลานี้เจเน็ตดูแข็งแกร่งขนาดนั้น ไม่ต้องกังวลนะ ฉันไม่แตกหักง่ายอย่างที่นายคิดหรอก กลับเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาเหมือนกับฉัน ยิ้ม ใช่ ถึงฉันจะแตกหักมาแล้วสามครั้ง แต่ตอนนี้ฉันก็ยังยืนอยู่ตรงหน้าของเจเน็ตแบบนี้ อะ ห้องนี้น่าจะเป็นห้องว่างนะ อะ เชิญเข้าไปได้เลย แปลกจริงๆ หือ ตึบ ไม่ว่าฉันจะรู้สึกหวาดกลัวและกระสับกระส่ายมากแค่ไหนในแต่ละวัน แต่พอได้อยู่กับเธอ ฉันรู้สึกสบายใจขึ้นแบบนี้ทุกทีเลย ตึกตัก ตึกตัก อะ อะไรนะเมื่อกี้ ตึกตัก รู้สึกเหมือนหัวใจมันเต้นแล้วก็หยุดเต้นไปชั่วขณะละ หรือว่า จังหวะแบบนี้ ปิดประตูเรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มกันเลยไหม ขมวบ ผึบ อลิซ เป็นอะไรไป วิถีแห่งเต๋า เอะ เอะ เอ๊ะ ปะ เปล่า ฉะ ฉะ ฉันคงจะบ้าไปแล้วสินะ ทำไมถึงหลับตาไปแวบนึงล่ะเนี่ย วับ ปะ เปล่า ไม่มีอะไร ทะ ที่ ที่สำคัญกว่านั้น เรารีบเริ่มกันเลยไหม อืม อลิซ หืม อะไรหรอ ฮึบ ถ้าหากว่าไม่มีเธอ ฉันคงไม่มีวันได้รับรู้ถึงความรู้สึกแบบนี้ไปตลอดชีวิต จริงเหรอ เป็นเกียรติจังเลย ตั้งใจทำให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายนะเจเน็ต ฮึบ คำพูดของเขาคนที่เคยทำร้ายฉันมาหลายครั้งต่อหลายครั้ง คือคนที่ฉันต้องการจริงๆ เธอคือคนที่ฉันต้องการจริงๆ อลิซ ถึงฉันจะไม่รู้ว่าเขาพูดจริงหรือเปล่า แต่ตอนนี้ฉันอยากเชื่อมั่นอย่างไม่มีข้อสงสัย คำพูดของเขาที่ฉัน ที่บอกว่าต้องการฉัน หลับลึกจริงๆ ทั้งที่เวลาก็ผ่านไปตั้งนานแล้วนะ ลูก ใครคือคนที่คอยสร้างฝันร้ายให้เขากันแน่นะ ไม่ใช่พลังของโซลาเนีย หรือพลังของรูนก็เป็นการสะกดจิตมากกว่า ถ้างั้นสโนว์เหรอ ฉันยังไม่รู้พลังของเขาเลย จิก ถ้าเป็นไปได้ ฉันก็อยากเห็นใบหน้านั้นอีกเยอะๆหน่อย ใบหน้าที่ยิ้มอย่างเบิกบานแบบเมื่อกี้น่ะ ตึกตัก หือ หัวใจเต้นมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วแฮะ นี่ฉันเป็นอะไรกันเนี่ย ฉันก็อยากเห็นใบหน้านั้นอีกเยอะๆ ใบหน้าที่ยิ้มอย่างเบิกบานของเขา ตึกตัก หือ หัวใจเต้นมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วแฮะ นี่ฉันเป็นอะไร เป็นอะไรกันเนี่ย ฟิว ลองนึกถึงเนื้อเรื่องในนิยายต้นฉบับอีกครั้งดีกว่า ตั้งสติแล้วนึกถึงเหตุการณ์ที่น่าจะทำให้เจเน็ตรู้สึกกระสับกระส่าย หลังจาก หลังจบเทศกาลระลึก การก่อตั้งจักรวรรดิมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ เพราะเป็นนิยายที่เคยอ่านเมื่อนานมาแล้ว ก็เลยจำไม่ค่อยได้ แต่หลังจบเทศกาลคณะทูตจากต่างแดนจะมาเยือน และพวกเขาก็พาช้างตัวใหญ่ไม่ใช่สิ พาสัตว์ที่น่าจะเป็นหมูผสมกับช้างมาด้วย หรือควรเรียกว่าช้างหมูหรือเปล่านะ
พวกเขาจะจัดพิธี
ยังไงก็เถอะสมรสระหว่างเจเน็ตกับองค์หญิงจักรวรรดิหนึ่งที่คณะทูตมาเยี่ยมเยียน
อภิเษกสม
ตามต้นฉบับเจเน็ตไม่มีทั้งจักรพรรดินีและคู่หมั้นตอนนั้น แต่เขาถูกควบคุมโดยตระกูลฮาร์ท เขาจึงพูดสิ่งที่ทำให้คณะทูตต้องผวา ด้วยเหตุนี้เองความสัมพันธ์ระหว่างจักรวรรดิใกล้เคียงจึงเริ่มเกิดรอยร้าว และคนที่ช่วยแก้ไขความขัดความสัมพันธ์ที่เจเน็ตทำแตกเป็นเสี่ยงๆก็คือแกรนด์ดยุคเฮลิออสนั่นเอง ทุกอย่างเป็นไปตามแผนของตระกูลฮาร์ท ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่สิ่งที่เฮลิออสต้องการ แต่เหตุการณ์นั้นก็ทำให้ชื่อเสียงของเฮลิออสเพิ่มขึ้น โอ๊ย นั่นสินะ ฉันจำได้จนถึงตรงนี้แหละ แต่ฉันยังไม่รู้ว่าการดำเนินเรื่องของต้นฉบับนี้กับฝันร้ายของเจเน็ตที่รุนแรงขึ้นมันเกี่ยวข้องกันยังไง นั่นสิ ฉันจำได้จนถึงตรงนี้แหละ แต่ฉันยังไม่รู้ว่า แต่ตอนนี้เขาหมั้นกับสเตลล่าอยู่ ต่อให้คณะทูตมาก็คงไม่พูดเรื่องอภิเษกสมรสหรอกมั้ง อืม ไม่หรอก ถึงการหมั้นยังเป็นยังเป็นแค่ข่าวลือ พวกเขาอาจจะไม่รู้เรื่องนั้นก็ได้ คงต้องบอกให้เจเน็ตระวังคำพูดเผื่อไว้ก่อน น่าแปลกจริงๆ น่าแปลกใจจริงๆ ตกใจ อ๊ะ ขอโทษที่ทำให้ตกใจครับ กระผมเองครับ อ๋อ ครัวซองนี่เอง ไม่เป็นไรค่ะ โอ้โห น่าทึ่งจังเลยครับ ถึงกระผมจะเคยได้ยินมาบ้าง แต่เหลือเชื่อเลย ไม่นึกว่าท่านจะนอนหลับโดยไม่ระวังตัวแบบนี้จริงๆ อือ เหรอคะ เจเน็ตนี่นะ ไม่ระวังตัว พูดอะไรเพ้อเจ้อ ถ้าหากฉันจ้องจะเอาชีวิตเขาละก็ เขาคงตื่นขึ้นมาฟันฉันทันทีเลยล่ะ กล้าดียังไง จี๊ด ไม่ทราบว่าที่ทำให้นายท่านของกระผมนอนหลับได้เป็นเพราะวิถีแห่งเต๋าที่ท่านเคยพูดถึงหรอครับ ก็นั่นแหละค่ะ อืม ไม่คิดว่ามันแปลกหรอครับ อะไรคะ ที่นายท่านยอมเชื่อสิ่งที่น่าสงสัยอย่างวิธีแห่งเต๋านะครับ เพราะจะต่อ เพราะต่อให้เห็นด้วยตาตัวเองกระผมก็ยังไม่เชื่ออยู่ดี เขากำลังสงสัยฉันอยู่สินะ แต่ก็เข้าใจได้แหละ เขาเป็นถึงองค์จักรพรรดิเจเน็ต แต่กลับมาเชื่อคนอื่นง่ายๆ เป็นใครก็ต้องคาดไม่ถึง สมมุติว่า คุณกำลังกระหายน้ำอยู่ในทะเลทรายที่ไม่มีน้ำสักหยดเดียว แล้วฉันให้คุณดื่มน้ำหนึ่งอึก จะเป็นยังไงคะ คงซาบซึ้งมากละมั้ง ก็แน่นอนอยู่แล้ว ถ้างั้นสมมติว่าคุณเชื่อใจฉัน หากฉันพูดว่า ถ้าคุณเชื่อใจฉัน ฉันจะมอบน้ำให้คุณจะเป็นยังไงล่ะคะ กระผมก็คงจะเชื่อท่านครับ มันก็ไม่ต่างกับเรื่องนี้หรอกค่ะ ยิ้ม แต่ว่าสถานการณ์มันต่างกัน สำหรับนายท่านของคุณการนอนหลับในเวลาสั้นๆแบบนี้ อาจเป็นเรื่องที่สำคัญถึงขนาดส่งผลต่อชีวิตเลยล่ะค่ะ ไม่ใช่แค่หนึ่งหรือสองวัน แต่ตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมา เจเน็ตต้องสะกดความกลัวจากการสูญเสียตัวเอง เพราะพยายามอดทนมาตลอด ช่วงเวลาที่เจอยู่กับฉัน ฉันทำให้เขานอนหลับได้อย่างผ่อนคลายจริงๆ เพราะงั้นเขาก็เลยปฏิเสธฉันไม่ได้น่ะค่ะ เจเน็ตจะต้องสงสัยฉันอยู่แน่ๆ แต่ถึงจะสงสัย เขาก็ยังต้องการสิ่งนั้นจริงๆ เขาถึงได้มาหาฉัน นั่นสินะ เราต่างใช้กันและกันเพราะความจำเป็นเท่านั้นเอง ดังนั้นต่อให้เจสงสัยฉันก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คือว่าท่านน่าจะเข้าใจอะไรผิดไปนะครับ นายท่าน แต่ว่า ถ้าฉันอยาก ถ้าฉันอยากให้รู้แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวค่ะ ความต้องการของฉันกับเจอาจจะเหมือนกันก็ได้ ฉันอยากให้เจเข้มแข็งขึ้นจริงๆค่ะ ใช่แล้ว ฉันพูดจากใจจริง ฉันอยากให้เจเน็ตมีความสุขในชาตินี้ ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อตัวตัวฉันเอง เขาต้องมีสติสัมปชัญญะเพื่อฉัน รวมถึงไม่ไว้ใจตระกูลฮาร์ต แล้วก็ ฉันอยากให้เจเน็ตที่ไม่เข้าสู่ด้านมืด และไม่สูญเสียตัวตนของตัวเองมาช่วยชีวิตฉัน อย่างนี้นี่เอง นายท่านไม่ได้สงสัยท่านหรอครับ ไม่ใช่สิ ก็แค่ไม่ได้เชื่ออย่างสนิทใจเท่านั้นเอง ถ้าอยากปลอบใจแค่พูดว่าเขาเชื่อใจฉันก็พอแล้วมั้ง เห็นทำตัวมีลับลมคมในก็นึกว่าจะพูดเก่งด้วย แต่โกหกไม่เป็นสินะ อาช่วยเก็บเรื่องที่กระผมพูดเป็นความลับกับนายท่าน ฉันไม่พูดหรอกค่ะ ไม่มีเหตุผลที่ต้องพูดด้วย ขอบคุณครับ ตกใจ พอได้แล้ว ค่ะ เสียงท่านผู้อำนวยการนี่นา กระผมจะไปดูเองทั้งสองท่านอยู่ที่นี่นะครับ อา ค่ะ ติ๊ก มีเรื่องอะไรกันแน่ กันน่ะ อยากรู้จังเลย หมอนี่ไม่ยอมตื่นสักทีแฮะ คิดจะนอนไปจนถึงเมื่อไหร่เนี่ย ตุบ ตุบ เฮือ มันกวนใจจนทนไม่ไหวแล้ว ขอไปดูหน่อยละกัน ระมัดระวัง อืม เหมือนผู้ใหญ่ที่แอบทิ้งเด็กไว้คนเดียวแล้วออกไปข้างนอกเลยแฮะ ลูก โทษทีนะ ฉันรีบ เดี๋ยวฉันรีบกลับมา จะว่าไปแล้ว ฉันไม่เคยอยู่ห่างจากเจเน็ตระหว่างที่ทำพิธีเลยนี่นา แค่ฉันขยับตัวนิดเดียวเขาก็ตื่นแล้ว หรือว่าเมื่อกี้เขาจะได้ยินที่ฉันพูดกับโคอาร์ตหมดแล้ว ตุบ ไอ้พวกปีศาจ ออกมาเดี๋ยวนี้ ไอ้พวกปีศาจ รู้ไหมว่าเงินนั่นเป็นของใคร ของใคร ไอ้พวกชั่ว ตะโกน ตายจริง ทุกคนอยากปิดบังใบหน้าสินะ ถึงได้ใส่ผ้าคลุมหน้ากันหมดเลย ปิดมิดชิด พวกปีศาจ เดี๋ยวนะ พวกเด็ก ๆ ก็มาด้วยเหรอเนี่ย ปีศาจ จะให้เด็กพวกนั้นกับเด็กของที่นี่บาดเจ็บไม่ได้เด็ดขาด แต่โล่งอกไปทีที่ไม่มีเด็กของสถานรับเลี้ยงเด็กอยู่ที่ประตูหลัง ถ้าพวกเขาได้ยินคำว่าปีศาจอะไรนั่นละก็ นังเด็กไร้ค่า อย่าเข้ามาใกล้นะ น่ารำคาญ ไสหัวไป เรื่องแค่นั้นทำไม่ได้หรือไง ถึงฉันจะรู้อยู่แล้วว่าตระกูลฮาร์ตเป็นพวกคนเลว โอ๊ย แต่ก็ยากที่จะลบความทรงจำพวกนั้นออกไปได้ แล้วเด็กที่ไม่รู้เรื่องอะไรแบบนั้นจะเจ็บปวดขนาดไหน หืม เอ๊ะ นี่เด็กของสถานรับเลี้ยงเด็กอยู่นี่นา